ดูกันเลย หนูก็บอกว่าไปดูกันเลย จะจับทำไม
นี่น้องเมย์อยู่ที่สำเพ็งนะคะ
220 200
พี่คิว
เออ อยู่นั่นเท่าไหร่
มิ้นกำลังเลือกอยู่ข้างใน
นี่200
หนูอยากเอาแบบกระต่ายอ่ะ
อยู่บ้านเราเท่าไหร่
อย่าเพิ่งแกะนะลูกอย่าเพิ่งแกะนะคะ
อย่าพึ่ง บ้านเรา500
เรายังไม่ให้แกะ ราคาถูกมาก เอาไหมเอาไหมดูไหม
สำเพ็ง
โอ้สำเพ็ง น้องเมย์ได้ไหนคะ กล่องจุ่มลาบูบู นี้นะคะ โอ้น้องมิ้นอยู่ข้างในกับพ่อ
มันกระพริบตาด้วย
จ้ากระพริบตาด้วยเหรอคะเดี๋ยวเราไปแกะดูนะคะว่าได้อะไร
แต่ได้ไป
โอเคค่ะ
หนูอยากได้
ได้ตัวไหนอีก โอ้ พี่มิ้นได้ตัวไหนอีกคะ โอเคโอ้ของน้องเมย์กล่องใหญ่เลย
หนูยังไม่อยากได้เป็นตัวนี้กับตัวนี้ กับ
นี่เดินต่อนะคะพี่มิ้นได้ละ หนึ่งตัว
เบบี้ที
หนึ่งตัว Baby Three
เมย์ก็ได้เบบี้ที
เมย์ก็ Baby Three เหรอคะ
จะไปเปิด มินสัตว์ทะเล
โอเค
เม
ผักทะเล
ยวีสาม
นี่ คนเยอะมาก แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปนี่เดิน เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน โอ้มีแต่ลาบูบูเลยมิ้น
คิดสั้นนี้
3 อัน 100
ไม่เอา
ไม่เอาป้าลูกป้าเดิน
ไปกันมา
ป้าลูกป้ามา โอ้ ของเยอะมากนี่ไง เดินไปทางไหนลูก เดิน หาพี่คิวยืดรอพี่คิวก่อนสกุชชี่ อย่าบีบเล่นเขาบอก โอ้สินค้าเยอะมาก เดี๋ยวรอพี่คิวก่อนลูกรอพี่คิวกับน้องก่อน โอ้มิ้นปากกา เยอะมาก มันพัด
อันถูกๆเยอะ
ถูกๆเหรอคะ ชอบไหมลูก
เฮ้ยดูร้านนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
ต้องเขียน
มันเขียน มาใส่กับแม่ไหมลูก ลาบูบูใส่กับแม่ไหม อ่ะไปเดิน เดินค่ะ
นะหนู
โอ้ เยอะแยะเลย ของเยอะมากอากาศไม่ร้อน อ้าวมันเหมือนของเมยนี่ ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ ไม่ใช่บอก
ของมวยกลุ่มสีชมพูไม่ใช่หรอ
ไปเดี๋ยว เหรอนี่มันขาย350ไงมันซื้อตั้ง400โอ้ สวรรค์ของเมยกับมิ้น ปะ สวรรค์ของเมยกับมิ้น สวรรค์ของเมยกับมิ้นเลยลาบูบูเนี่ย เต็มเพียบ เยอะมาก ทุกอย่างเลยค่ะ มิ้นจะไปซื้อขนม ห่อละ20แตงกวาดอง <laughs> โอ้ขนม ขนมเยอะมาก กินขนมอะไรลูก เมยอย่าจับค่ะอย่าจับค่ะ มานี่ค่ะเมย เจ้าไหนลูก ขนมจีบ แต้จิ๋ว อร่อยไหมลูก อร่อยค่ะ อันนี้โบยักษ์ โบยักษ์เมื่ออย่าไปทำหรอกไป โบยักษ์โบยักษ์ หนูอยากเอาทุกอย่างเลยหนูอ่ะ หาเร็วหนู หนูอยากเอาทุกอย่างเลยนะคะหนูเฮ้ย ตัวอะไร
เอาเป็นนาฬิกา
ป้านาฬิกาหนูเยอะแล้วปะ อะไร ไม่รู้ได้อะไรบ้างเยอะแยะ
สวัสดีค่ะ คิวมิ้นเมยแฟมิลี่ วันนี้เราได้กล่องสุ่ม
ไป เดี๋ยวเราไปแกะกล่องสุ่มกันนะคะเรามาเดินที่ไหนลูก
มาเดินทาง บ๊ายบาย
<laughs> เดินสำเพ็ง
แล้วต่อไปเราก็จะไปเดินจตุจักรต่อ
โอเคค่ะ มาละลายซับของแท้หมดตังแล้ว
ของ
โอเค ไปขึ้นรถ
ผมเหลืองบไปจตุจักร
เท่าไหร่ลูก
อยู่820
โอเคแม่ให้งบเท่าไหร่
1,000
โอเคครับ
อันนี้180
180โอเคเดี๋ยวเราจะไป
ไปจตุจักรอีก820
โอเคครับเดี๋ยวคิวจะไปประกอบให้ดูนะลูกเนาะ
แล้วก็ไปซื้อสัตว์
โอเคครับ บ๊ายบาย ไม่จะแกะกล่องสุ่มแล้วนะคะ
อุ้ยทำดูการ์ด
อุ้ยห้ามดูการ์ดคืออะไร น้องเมยได้อะไรคะ
อุ้ย
ไหนแม่ดูก่อนลูกถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรพี่มิ้น
ในพี่ทีวีค่ะ
Baby 3 B3 ได้อะไรคะ
แกะ
เบาๆค่ะ
ว้ายไปแกะ
อ๋อเป็นแกะเอาซื้อซองมาใส่แล้วใช่ไหมของมิ้นของเมยอ่ะ
มันมีอะไร
ได้แล้ว
เนี่ย
ว้าว
แต่ของมิ้น
จริงๆมันมีตัวไหนบ้างลูกของเมย
เฮ้ย
อะไรคะ
ตัวนี้
ได้ตัวอะไรบ้าง
ตัวนี้จริงๆมีตามตัวนี้นะคะ
ผมไม่ได้อะไรบ้าง
ของเมยได้เป็นตัวนี้ใช่ไหมลูกตัวไหนคะชี้เพื่อนๆดูสิลูก
ตัวนี้
อ๋อเมยได้ตัวนี้
เฮ้ยผมไม่ได้อะไร
ของมิ้นแกะเลยนะ
นะคะจริง
เฮ้ย
มิ้นแกะเลยนะ
ๆเออ
ผมไม่ได้เป็นอะไร
ไหนของพี่มิ้นได้ตัวอะไรคะไหนพี่มิ้นลองแกะแล้วนะคะ
อยากได้ตัวไม่มีอยาก
เขาเรียกว่าอะไรของพี่มิ้นอ่ะ
เบบี้ทีเหมือนกัน
Baby Three มิ้นอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้ตากิ้ง
แม่อยากได้ปลาหมึก
แกะเลยนะ
ของคิวมิ้นจะได้ตัวไหน ว้าวเมยจะใส่ซองแล้ว เมยใส่ตัวนี้ลูกได้ไหมอ๋อมันไม่ได้ต้องใส่ตัวนี้
อุ้ยแกะด้านหลังก็เลยเฮ้ย
ซื้อซองมาใส่ให้เมย
ผมไม่ได้เป็นตัวอะไร
หนูน่ารักอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นตัวอะไร
<laughs> ทางหนูน่ารักตัวนี้ เขาเรียกว่าตาอะไรนี่มิ้น
แกะ แกะหรือแพะ ไก่
ตาหกตาแกะ
ว้าว
มันก็พลิกตามไม่ได้อ่ะ
โอเค
ก็ตั้งเยอะ
ของมิ้นมีแล้วนะคะ
เอาตัวนี้
ว้าวของมิ้นได้ตัวอะไรคะ
ตัวไก่
เขาเรียกว่าตาอะไรนั่นดูซิดูดีๆแม่มองไม่เห็น
เฮ้ยทำไมจะได
ตาเหมือนเมยตาเหมือนเมยเหรอคะ
้ ตัว
โอ้เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเขาให้ใส่ไปข้างใน ว้าวไหนซองของพี่มิ้นนะลูก ของเมยนะคะ อันนี้ใส่ด้วยลูก นี่ ว้าวน่ารักมากค่ะ
โอ้โหได้ตัวน่ารักจริงด้วย
ว้า วไหนซองของพี่มิ้นอยู่ไหนลูกมิ้นใส่ซองนี้ก็ได้นะเนี่ย
นี่ไง
ไหนคะ ว้าวโอ
ได้เป็นอะไรอ่ะ
้
บินได้เป็นตัวสีก่อน เฮ้ยปักเต้
ว้าว
อันนี้
อุ้ย
เอามาให้
มานี่มาใส่ขยะ
โอเคครับ
มันมี
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
มีของเล่นเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปรีวิวอีกนะลูกเนาะ
ไอ้จำได้ว่า
บ๊ายบาย
เอาใหม่สิ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ชอบมากไหมคะ
ชามือมันห้อยได้
กล่องนี้ซื้อมาในราคา 400 บาท
มันก็พลิกตาอุ้ยทำไมบอกว่า
ของมิ้น 300นะคะ นี่สองกล่องนี้เกือบพันแล้ว แล้วก็ตัว อันนี้อีก1,000พอดีสองตัวนี้ บ๊ายบาย